Interval คืออะไรคะ
ขั้นคู่
ขั้นคู่
คู่ค่ะ
ครับ
ขั้นคู่
งงเวอร์
ขั้นคู่มีกี่ชนิด
สี่
สองชนิดครับ
ห้า
อย่าบอกนะว่า major กับ minor
ห้าชนิด
มีอยู่สองชนิด
ห้าชนิดครับ
เอาหลักๆก่อนเบื้องต้น เบื้องต้น เบื้องต้น เอาเบื้องต้น เบื้องต้น
สี่ครับ
เบื้องต้นมีสอง
Major กับ Perfect ครับ
ใช่ major กับ perfect นี่คือเบื้องต้น เบื้องต้นคืออะไร เบื้องต้นคือยังไม่ได้ปรับรูปอะไรเลย ยังไม่ได้ปรับโครงสร้างเลย เป็นโครงสร้างธรรมชาติเลยค่ะ มีแค่ major กับ perfect ค่ะ อ่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็น major กับ perfect ตั้ง C major ค่ะ ถูกที่สุด ใครคิดอะไรไม่ออกให้ตั้ง C major ไว้ก่อนค่ะ ยังไงก็ถูก แต่จะช้าหน่อยทำให้มันห่างกันเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเราคิดเรื่องสเกลเลย อ่ะ โอเค คราวนี้ขั้นคู่ก็คือมันต้องมีโน้ตเป็นคู่ถูกไหมคะ ถ้าเราเล่น อ่ะ 2 3 4 5 6 7 8 ถ้าเราเล่นคู่สองสมมติยึด C เป็นหลักค่ะ C เป็นหนึ่งคู่สองก็คือโน้ตถัดไปคือเร ถูกไหมคะ ห่างกันหนึ่งเสียงเต็ม อันนี้เขาเรียกว่าคู่สอง major ถ้าครูตั้งต้นโด คู่สามอ่ะ โดไปหา มี อ่ะ เรอยู่ข้างในครูเขียนให้ อ่ะ โด เร มี ใช่ไหมคะ ลักษณะนี้
ครับ
เขาเรียกว่าคู่สาม major
Major
ต่อไป โดไปหา คู่หกค่ะ คู่หก คู่หกโดไปหาโน้ตเลยคะ A
ลา
คู่หกโดไปหาลาลักษณะนี้เราเรียกว่าหก major
Major
คู่เจ็ดค่ะ โดไปหาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโดไปหา
ที
ทีครับ
ทีนี่เป็นคู่เจ็ด major
Major
เพราะฉะนั้นคู่สองสามหกและเจ็ดเป็นขั้นคู่ชนิด major ทั้งหมด
Major
ถ้าอยากรู้ว่าคู่สามหน้าตาเป็นยังไงให้ตั้งสเกล C เป็นหลักค่ะ แล้วดูระยะห่างของแต่ละคู่เอาค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าคู่สาม major หน้าตาเป็นยังไง ก็ตั้ง C เป็นโน้ตตัวแรกค่ะ โน้ตตัวที่สองคือโน้ต D โน้ตตัวที่สามคือโน้ต E ค่ะ แล้วดูว่ามันห่างกันเท่าไหร่ มันห่างกันสองเสียงเต็ม ลักษณะเนี้ย หน้าตาแบบเนี้ยคือสาม major ทันที หรือถ้าอยากรู้ว่าคู่2 major หน้าตาเป็นยังไง ตั้ง C เป็นโน้ตแรกก่อนค่ะ แล้วไปหาโน้ตลำดับที่2เลยคือ D ห่างกัน1เสียงเต็มแสดงว่าหน้าตาแบบนี้คือคู่2 major เพราะฉะนั้นครูจะถามว่าบนสเกล C เนี้ยค่ะ มีอะไรที่สามารถเป็นคู่2 major ได้อีกที่ไม่ต้องเริ่มต้นด้วย C มีคู่อะไรที่เป็นมีโน้ตอะไรกัน มีโน้ตอะไรบ้างที่เป็นคู่2 major ได้
D E
E A ครับ
D ไป E แล้วก็อะไรคะ
E ครับ E ครับ
A ไป B แล้วก็
D D E ครับ
F ไป G
A แล้วก็ F ไป G ลักษณะนี้ G ไป A
A ไป B
A ไป B เนี่ยค่ะ คือคู่2 major ทั้งนั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่าคู่2อันไหนที่ไม่ได้เป็นแบบนี้อย่างเช่น E F อย่างนี้ไม่ใช่2 major T โดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ห่าง1เสียงเต็มอย่างเงี้ยไม่ใช่คู่2 major นะคะ อันนี้คือเบื้องต้นก่อน ต่อไปอันไหนเป็นคู่3 major ได้บ้างคะ
F กับ A
คู่3 major หน้าตาเป็นไง โน้ต3ตัวเรียงต่อกันห่าง2เสียงเต็ม อะไรเป็นคู่3 major ได้บ้างบนสเกล C
F กับ A
F กับ A G
F
C
F
กับ
กับ A
G กับ B ครับ G กับ B ครับ
อะไรนะ E
G
C G กับ B มีอะไรอีก
G กับ B ครับ
D E E ไม่ได้
C
A กับ A ถึง C ได้ A C ไม่ได้
ได้แค่นี้ C กับ E F กับ A G กับ B ใช่ไหมคะ ที่หน้าตาเหมือนกัน แล้วก็ เขียนให้ F ฟาซอนลา แล้วก็ซอนลาที พวกเนี้ยเป็น3 major หมดเลย อันไหนที่ไม่ใช่3 major เรมีฟาถูกไหมเพราะมันมีคู่ครึ่งเสียงอยู่ข้างใน ไม่เป็นไปตามนี้ลาทีโดนี่ก็ไม่ใช่ ทีโดเลนี่ก็ไม่ใช่ ใช่ไหมคะทีโดเลนี่ก็ไม่ใช่ ลักษณะนี้ คู่6ก็เหมือนกันค่ะ ก็ไปดูว่าระยะห่างมันใช่ไหมนะคะ ถ้าเป็นคู่6มีอะไรมั่ง คู่6โดไปหาลา มีอะไรเป็นคู่6อีกบ้าง แสดงว่าคู่6คือโน้ต6ตัวเรียงต่อเนื่องกัน ข้างในคู่6มีคู่ครึ่งเสียงเพียง1คู่เท่านั้นถึงจะกลายเป็น6 major ได้ ถ้าข้างในคู่ 6 มีคู่ครึ่งเสียง 2 คู่ แสดงว่านี่ไม่ใช่ 6 major มันต้องมีเพียงคู่เดียวเท่านั้นที่อยู่ในบรรดา 6 โน้ตนี้
D ไป B
D ไป B ได้ไหม ได้
G ไป D ค่ะ
D ไป B
D ไป B ได้ค่ะ 6 major
G ไป D
G ไป D ได้ค่ะ อ่ะ เข้าใจยังนี่คือ 6 major โอเคนะ
F ไป D ครับ
F ไป D 1 2 3 4 5 6 ใช่ ถูกต้อง F ไป D ได้ค่ะ อ่ะ เข้าใจแล้ว เก่งมากเลย คราวนี้จำไว้ค่ะ คู่ 2 3 6 7 เป็นชนิด major ที่เหลืออะไรคะ มีอะไรที่เราไม่ได้พูดถึง 2 3 6 7 ไปแล้ว ก็ต้องมีคู่ 1 แล้วก็อะไร
4 5 8
1 4 5 8 พวกนั้นเป็น perfect ใช่
Perfect
1ไป 4 1ไป 5 1ไป 8 นะคะ 1 4 5 8 C C เขาเรียกหรือคู่ 1 นะคะ ต่อไป C ไป F ลักษณะนี้คือคู่ 4 perfect คู่ 4 perfect ก็คือโน้ต 4 ตัวเรียงต่อกัน 1 2 3 4 มีคู่ครึ่งเสียงข้างใน 1 เสียง1คู่นะคะ ถึงจะกลายเป็น 4 perfect ได้ ในนี้มีอะไรเป็น 4 perfect ได้อีก ในนี้มีอะไรเป็น 4 perfect ได้อีก ได้ค่ะ
ฮะ
มีอะไรอีก
D ไป C
A ไป D ครับ
เดี๋ยวนะใคร
T ไปมีครับ
เอาใหม่ A ไป A ไป D ได้ไหมได้ A ไป D ก็ได้
T ไปมีครับ
T ไปมีได้ค่ะ มีอะไรอีกไหม
D ไป C
D B ไป C E G ใช่ไหม
G ไป C
G ไป C ได้ค่ะ ลักษณะนี้คือ 4 perfect โอ้ เก่งมาก ดีมากเลย เดี๋ยวเราเรียนทฤษฎีหนึ่งกัน เราจะได้เริ่มเนื้อหา เลยไม่ต้องทบทวน อ่ะต่อไป คู่5หน้าตาเป็นแบบนี้ คล้ายๆ คู่4ค่ะ คู่5 perfect ก็คือโน้ต5ตัวเรียงต่อกันมีคู่ครึ่งเสียงแค่คู่เดียวเหมือนกันค่ะ ลองดูซิมีอะไรเป็นคู่5ได้
C ไป G
ฟาไปโดครับ
C ไป G ฟาไปโดได้ค่ะ มีอะไรอีก
D ไป A ค่ะ
E ไป A ได้ค่ะ นี่ยังคู่ 4 อยู่เลย ต้องไป E ไป C ใช่ไหม E ไป B ใช่ไหมถึงจะได้โน้ต5ตัว1 2 3 4 5ได้
G
ไป A ไป E ครับ
G ไป E ครับ 1 2 3 4
A ไป E ครับ
อันนี้ก็ได้ A ไป E ก็ได้ค่ะ
G ไป A ครับ
G ไป A อะอะไรนะ D
D
อ๋อ D ไป A ได้ค่ะ ถูกต้อง
E ไป B
C ไป G ครับ
E ไป D
E ไป
B ครับ
B ได้ค่ะ
C ไป G ครับ
G ไป
C ไป G ครับ C
C ไป G โอเค ใช่ อันนี้เป็นคู่5 original อยู่แล้ว โอเค คู่8ง่ายนิดเดียวนะ octave นั่นเองออโทษที อ่ะ เรียกลากเกิน คู่8 octave หรือ8 perfect นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันก่อนว่ามีอะไรบ้างที่เป็นขั้นคู่ major หนึ่ง สอง สาม
3
6
6 7
7 perfect เป็น
1
1 4 5 8
4 5 8
4 5 8
ต้อง เพราะฉะนั้น original ถ้าเราเทียบจากสเกล C major มันมีแค่นี้ค่ะ แค่ major กับ perfect ที่เหลือ อ่ะ ค่อยว่ากัน มาดูก่อน 2 3 6 7 เป็น major สมมติว่าครูใส่คู่3 major ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ มันลดลงไปครึ่งเสียงป่ะคะ มันคนละอันกันใช่ไหมมันแคบลงใช่ไหมคะ จากตอนแรกเนี่ยมันห่างกัน2เสียงเต็ม แต่อันนี้มันห่างกันแค่1เสียงครึ่งถูกไหมคะ มันแคบลงมาลักษณะนี้จะต้องเป็นคู่3 minor ใช่ แล้วถ้าเป็น E F G flat ล่ะคะ
3 diminish
ใช่แล้ว3 diminish นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ล่ะ อันนี้คู่อะไรคะ
สาม augmented
สาม aug ไหม
หืมหืมหืม
สาม aug
หืมหืม
Major ธรรมดาครับ
สาม major ครับ
สาม major ครับ
สมมติครูตัดแฟลตออกก่อน ครูตัดแฟลตออกก่อน มันก็คือตัวนี้ถูกไหมคะ
คือ minor
มันคือ minor แต่ว่าเมื่อกี้ครูเติมเครื่องหมายแฟลตมันก็กลายเป็นสาม major นี่คู่สามอะไร
คู่สาม minor ไหมครู
สาม major
C sharp ห่างครึ่ง D E ห่างเต็ม E เพิ่มขึ้นมา ครึ่งบวกครึ่งเป็นหนึ่ง
สอง
Major ครับสาม major
สาม major จ้ะ เอาใหม่ นี่คู่สามอะไร
สาม minor
Minor ครับสาม minor
ถูกต้อง
Minor
ใช่ เอาใหม่ คู่อะไรคะ
สาม major
สาม major
สาม major ต่อไป
สาม major
A sharp ครึ่งเสียง T โดครึ่งเสียง C บวกอีกเท่าไหร่
ครึ่ง
C double sharp ด้วย
บวกอีกครึ่งแต่เป็น major
เป็น
เสียงเต็มครับ
ถูกต้อง
เป็นสาม major
ถูกต้อง คือไม่ต้องมาคิดว่าแบบ A sharp อ้าว C double sharp ก็คือ D นี่ ถูกไหมแล้วมันเป็นคู่สี่ไม่ได้เหรอ ได้ไหมไม่ได้ เพราะเสียงมันยังไม่ถึงนะคะ เสียงมันยังไม่ถึงคู่สี่นะคะ อันนี้คู่อะไรคะ
คู่สี่
สี่ perfect ครับ
หืมหืมหืม
เฮ้ย สี่
Major
โอเค ลักษณะนี้นะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้คู่อะไรบ้าง2 3 6 7เป็น major ถ้าเกิดว่าแคบลง
6 7
สี่ dim ดิ
แคบ ลงครึ่งเสียงจะกลายเป็น minor ก่อน
ออกครับออก
ถ้าแคบลงอีกครึ่งเสียงจะกลายเป็น dim แต่ถ้าบวกเพิ่ม
เป็นออก
ไม่ว่าใดๆไม่ว่าใดๆเป็น aug เพราะฉะนั้นขั้นคู่ที่เป็นชนิด major เนี่ยค่ะเวลามันแคบลงครึ่งเสียงมันจะผ่าน minor ก่อนค่ะแล้วแคบลงอีกมันถึงจะกลายเป็น diminish แต่ว่าถ้าเพิ่มครึ่งเสียงขึ้นไปมันจะกลายเป็น aug เลยทันทีอันนี้คือลักษณะของขั้นคู่ major แต่ perfect ไม่ใช่ค่ะ perfect ทำไม perfect ไม่ใช่นะคะ perfect ถ้าเกิดว่ามันลดลงครึ่งเสียงเลยแคบลงครึ่งเสียงมันจะกลายเป็น dim เลยทันทีค่ะมันจะไม่ได้ผ่าน major เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีคู่1 4 5 8ที่จะเรียกว่า minor ได้เลยไม่มีค่ะมีแค่ perfect dim แล้วก็ aug เท่านั้นมีแค่3ชนิดค่ะที่เป็น perfect แต่ถ้า minor ค่ะมีทั้งแต่ถ้าเป็น major ค่ะมีทั้ง minor ก่อน dim แล้วก็ aug เพราะฉะนั้นถึงให้จำขั้นคู่ว่าขั้นคู่ชนิดไหนนามสกุลเดิมมันเป็น major นามสกุลเดิมมันเป็น perfect ก่อนนะคะแล้วถ้ามันแคบลงเนี่ยถึงจะค่อยไปบอกว่ามันจะเป็นอะไรอย่างเมื่อกี้นี้อ่ะสรุปนี่คู่อะไรคะคู่4อะไร
สี่ออก
Augmented.
4 augmented
สี่ augmented ครับ
ใช่ถูกต้องนี่คือ4 augmented แต่ถ้าเป็นฟาซอนลาทีแฟลตอย่างนี้ถึงจะกลายเป็นอะไรคะ
สี่เพอร์เฟค
4 perfect โอเคไหม
ครับผม
ต่อไปมาดูบรรทัด5เส้นบ้างดีกว่า
อยู่ว่า
อันนี้ถ้าเกิดว่าครูตั้งโจทย์ให้แล้วเดี๋ยวครูเรียกทีละคนให้ดูค่ะคนอื่นทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งทำแอบเขียนคำตอบไว้ในใจเลยค่ะให้เวลาดูโจทย์หน้าจอนะคะแล้วก็แอบเขียนว่ามันคือขั้นคู่ชนิดอะไรให้เวลา2นาที <laughs> 2นาทีแล้วเดี๋ยวจะเรียกถามเรียบร้อยยังคะมาดูเฉลยมาอันนี้เป็นคู่อะไรเอ่ย E
คู่ห้าครับ
มีฟาซอลลาทีคู่ห้าอะไรคะ
ห้า
Perfect ครับ
Perfect ครับ
Perfect ห้าค่ะ
Perfect ครับ
โอเคถูกต้อง ต่อไปค่ะ
สอง minor
สอง minor ครับ
ถ้าใครที่งงตัด flat sharp ออกก่อน เราหา original note ก่อน สมมุติว่าเราเจอ G sharp ไป A ใช่ไหมคะ เราใส่ G ไป A ก่อนห่างหนึ่งเสียงเต็ม แต่ G ถูก sharp ใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นครึ่งเสียง ก็จะได้สอง minor
สอง minor
ใช่ค่ะ
สอง minor ครับ
ต่อไปค่ะ
ห้า dim
ทีโดเรมีฟาทีโดเรมีฟา ถ้าคุณเจอแฟลตทั้งขอบล่างและขอบบนตัดออกเลยก็ได้ค่ะ โครงสร้างเท่ากัน โครงสร้างเท่ากัน มันก็คือสองตัว ถ้าเกิดว่าใส่แฟลตที่หัวมันดันดันกันออก โครงสร้างก็เท่ากัน ถ้าเจอขอบบนกับขอบล่างที่ใส่แฟลตใส่ sharp เหมือนกันนะคะต่อไป ข้อสี่ค่ะ
แปด dim ค่ะ
แปด dim ค่ะ
แปด dim ครับ
แปด dim ครับแปด dim
มีกับมีเป็นคู่แปดใช่ไหมคะแปด perfect แล้ว แล้วก็มีถูกแฟลตลงมาแคบลงง่ายมากอันนี้แปด dim ใช่แล้ว ต่อไปค่ะ
หก
Major
หก
Major
หก major ครับ
เรมีฟาซอนลาทีถูกต้องหก major ต่อไปค่ะ
เจ็ด minor
เจ็ด minor
เจ็ด minor ครับ
ซอลลาทีโดเรมีฟาเจ็ด minor อ่ะเขียนให้ดูใครที่ไม่คล่อง C D E F R คู่เจ็ดจะต้องมีคู่ครึ่งเสียงเพียงหนึ่งคู่อยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้มีคู่ครึ่งเสียงสองคู่ แสดงว่านี่เป็นเจ็ด minor ต่อไปค่ะ
เจ็ด major
หก major
ทีโดเรมีฟาซอนคู่หก
หก
ทีโดเรมีฟาซอนเดิมเป็นคู่หก minor อยู่ G ติด sharp บวกไปอีกหนึ่งแสดงว่าเป็นหก
เจอ
major เหมือนเดิม ครึ่งบวกครึ่งเป็นหนึ่งไม่นับ นับคู่ครึ่งเสียงอันนี้ คู่เดียวเพราะ G ถูก sharp ออกดีใจมาก
ข้อเดียวครับ
จริงจริง
โอ้โห รุ่นนี้เก่งมาก
จริงทุกคน
ผิดสาม
รู้ยังว่าขั้นคู่พลิกกลับได้ รู้ยัง
รู้ค่ะ
แล้วค่ะ
Interval inversion inversion แปลว่าพลิกกลับ interval เป็นขั้นแปลว่าขั้นคู่นะคะ เรียนไปเรียนมาจะเรียกผิด เรียนไปเรียนinterval แปลว่าขั้นคู่ inversion แปลว่าพลิกกลับ ขั้นคู่สามารถพลิกกลับได้ค่ะ สมมุติว่าครูทำเป็นคู่ 5 perfect อยู่ แล้วครูยก octave ตัวข้างล่างขึ้นให้เป็นโดสูงค่ะ จากเดิมคู่ 5 perfect ยกจากโดขึ้นไปเป็นโดสูง แสดงว่าเราต้องนับจาก G ขึ้นไปใช่ไหมคะ ซอลลาทีโดเป็นคู่อะไรคะ
คู่สี่
คู่ 4 perfect
สี่ perfect
อ่ะ แล้วถ้าครูดันขึ้นไปอีก ดันซอนขึ้นไปอีกล่ะ
เป็นคู่ห้า
ก็กลับมาเป็นคู่
คู่ห้า perfect
คู่ห้าเหมือนเดิม
perfect เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตั้งต้นคือ root position root position หมายถึงพื้นฐานพื้นต้นยังไม่ถูกพลิกกลับ ถ้า root พลิกกลับขึ้นไป มันจะกลายเป็นคู่ 5 perfect ทันที ไม่ว่าคู่นั้นมันจะเป็นอะไร อย่างสมมุติว่า อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ล่ะ อันนี้คือคู่ 5 อะไรคะ นี่คู่ 5 อะไรเอ่ย
Dim
Dim ห้า dim
คู่ 5 dim
ห้า dim
แล้วครูปัดขึ้นไป
สี่ aug ปะคะ
ก็กลายเป็นอะไรคะ
สี่
aug และถ้าครูปัดขึ้นไปอีกอ่ะ ก็เป็นอะไร
ห้า dim
ห้า dim เหมือนเดิม
ก็ยังเป็น 5 dim เหมือนเดิม แสดงว่าเครื่องหมาย sharp เนี่ยค่ะ เหมือนเป็นแม่เหล็กที่มันกำลังดันขึ้น ถ้าเกิดว่าโน้ตที่มันถูกติดเครื่องหมาย sharp อยู่ใต้อยู่ข้างใต้มันดันขึ้นทำให้ตรงนี้แคบลง แต่ถ้าเครื่องหมายที่ถูกติด sharp มันอยู่เหนือ มีแม่เหล็กดันขึ้นค่ะ แต่มันไม่มีตัวขวางและ ตรงนี้มันจะขยาย นึกถึงแม่เหล็ก
สาม minor
สาม minor ถ้าครูดันตรงนี้ขึ้นไปข้างบนกลายเป็นอะไรคะ คู่อะไร
Minor
คู่หก
หก major
หกหก major
คู่6 major มีฟาซอลลาทีโดใส่แฟลตขึ้นไปเป็น6 major แสดงว่าตั้งต้นด้วยขั้นคู่ minor พลิกกลับขึ้นไปจะกลายเป็น
Major
ถ้าตั้งต้นเป็น major
พลิกกลับก็จะเป็น minor
ใช่เปล่า อ่ะ หาขั้นคู่ค่ะ หาขั้นคู่ผสมค่ะ เอาอันเดียวก่อนอ่ะทำ5ข้อก่อนค่ะ ให้เวลา2นาที เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
นี้ได้อะไรคะ คู่อะไรเอ่ย
เก้า
เก้า minor ไหมครับ
9อันนี้ยก octave ขึ้นไปเป็น A ใช่ไหมคะ ลาไปทีห่างหนึ่งเสียงเต็ม เจอ ที flat เข้าไปห่างครึ่งเสียงคู่9 minor ต่อไป นี่
13 major ครับ
13 major
Major
3 major
คู่13ดัน F ขึ้นไปข้างบนแล้วนับใหม่ ฟาซอลลาทีโดเล คู่6ใช่ไหมคะ
มันไม่นะ
ฟาซอลลาทีโดเล อันนี้6อะไร
Major
ก็เป็น13 major
13 major
ต่อไป
Major
10 augmented
ยกเรขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ แล้วก็
เอ้ย10 Major โทษครับ
10 10ครับ
คู่อะไรก่อนนับนิ้วขึ้นไปเลยค่ะ
คู่ 10
8 9 10 คู่
คู่สาม
10
คู่สาม
เรมี
อ๋อคู่10
ฟา sharp ด้วย เป็น10 major
Major
ต่อไป
11 Major
11 Perfect
11 perfect ครับ
11 perfect
8 9 10 11 11 มี ฟา ซอน ลา ตัดแฟดออกเลย โอเค เป็น perfect ต่อไปค่ะ คู่อะไร
10 Minor
10 Minor
Minor
ยก10ขึ้นไปโดเรเม โดเรเม10 minor ใครถูกหมด เก่งมาก
ผิดข้อหนึ่งค่ะ
ผิดข้อหนึ่ง
เย้
คราวนี้ค่ะ ก็คืออันนี้คือพื้นฐานเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัด